คำเตือนนะครับ คลิปนี้ไร้สาระแบบสุดๆนะครับ ถ้าเกิดทุกคนที่ไม่ว่างจริงๆนะครับ ผมไม่แนะนำให้ดูนะครับ กดปิดคลิปไปเลย โอเคนะ ถ้าเกิดใครอยู่นี่ก็คือต้องว่างนะครับผม โอเค ถ้าเกิดทุกคนว่างนะครับ ก็ไปดูกันเลย เอาละนะครับ ก็ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ผมปล่อยคลิปนั้นไปนะครับ พฤติกรรมหรือปัญหาในการพากย์เสียงนะครับ ซึ่งใช้โปรแกรม Paint วาดเป็นหลักนะครับ ทำให้ผมมีพัฒนาการทางสมองนะครับ สูงขึ้นแบบทะลุเลยครับ ทะลุเป้าเลย โอเค ในวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับสมองในการคิดคอนเทนต์บน YouTube ของผมกันนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับของใครหลายๆคนนะครับ ขั้นแรกผมขอชี้แจงเกี่ยวกับสมองก่อน โอเค ผมวาดรูปสมองนะ นี่สมองหรือก้อนเมฆเนี่ย โอเค โดยที่สมองของผมนะครับ จะแบ่งเป็นประมาณเจ็ดส่วนนะครับ ไม่ก็แปดส่วน แล้วแต่การวาดนะครับ เดี๋ยวดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค เจ็ดส่วนเรียบร้อยนะครับ มันอาจจะแบ่งไม่เท่ากันนะครับ เนื่องจากเมาส์และมือนะครับ ที่มันไม่เท่ากัน โดยสมองของผมนะครับ ที่แบ่งเป็นเจ็ดส่วนนะครับ มันจะมีกระบวนการในการคิดดังนี้นะครับ ในหนึ่งวันนะครับ ผมจะใช้เวลาไปกับการนอนนะครับ โอเค นอน เขียนตัวเต็มเลยก็ได้นะ ใช้เวลากับการนอนครับ เป็นส่วนหนึ่งนะ แล้วส่วนที่สองนะครับ ผมจะใช้ไปกับ อ่า สิ่งนี้นะครับ C H นะครับ G O นะครับ ซี เอส โก เรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันคือเกม Counter Strike Global Offensive นะครับ หรือเกม ซี เอส จี โอ นั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะเล่นเป็นหลักนะ ซึ่งทุกๆวันนะที่ผมเล่นนะครับ ก็จะมีคนชมผมนะครับ ชมว่าอย่างนี้นะครับ ชมว่านูบนะครับ โอเคครับ ก็ก็นูบ นูบ ไม่ว่าจะเป็นคนรัสเซีย อินเดีย อ่า เกาหลี ญี่ปุ่น จีน โอ้ ทุกคนด่าผม เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกคนชมผมอย่างนี้หมดนะครับ ซึ่งฝีมือการเล่นก็ค่อนข้างจะดีนะครับ อืม นูบ อืม เดี๋ยว เมาส์หายไปไหนเนี่ย เมาส์ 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 เดี๋ยวขอหาเมาส์สักครู่นะครับ หลังจากที่เราเจอเมาส์นะครับ เราก็จะมาเข้าสู่สมองส่วนต่อไปของเราเลยนะครับ ในหนึ่งวันนะครับ ผมจะใช้เวลากับการคิดเรื่องนี้ครับ เรื่องการกินนะครับ ใช่ครับ การกินเป็นสิ่งสำคัญนะครับ การกินจะทำให้เรา มีการเจริญเติบโต ใช่ครับ สมองของเราก็ต้องใช้พลังงานนะครับ ที่เกิดจากการกินด้วย การกินอาหารที่ดี สมองก็จะดี การเจริญเติบโตก็ดีนะครับ แล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ทำไมนะครับ มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ โอเคครับผม ไปที่ส่วนต่อไปกันนะครับ ช่วงต่อไปนะก็จะเป็นการออกกำลังกายนะครับ ช่วงนี้อาจจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ก็ยังพอเล่นมั่งนะครับ อย่างเช่นการวิ่งนะครับ การซิทอัพ อะไรพวกนี้นะครับ หรือแม้แต่การเดิน การทำงานบ้านก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ไม่ ไม่ใช่พูดถึงการส่วนสำคัญเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง โอเค อันนี้ใช่แล้วนะครับ โอเค เราไปที่ส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ ส่วนต่อมาก็คือความบันเทิงนะครับ อ่า คนเราต้องหาความบันเทิงใส่ตัวเองนะครับ ความ มันเขียน เขียนตัวเต็มไม่พอ เขียนว่าความบอแล้วกันนะ ความบันเทิงก็คือส่วนที่สำคัญนะครับ สำหรับผมนะ ถ้าเกิดคนเรามันไม่มีความบันเทิงนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการของการเครียดได้นะครับ ดังนั้นเราต้องหาความบันเทิง หาดูอะไรก็ได้ครับ แต่ แต่ไม่ใช่คลิปของผมนะ คลิปนี้ผมมาแบบเครียดๆเลย มาพูดถึงกระบวนการทางสมองนะครับ ในการคิดคอนเทนต์ อ่า แล้วเรา <laughs> มีความบันเทิงแล้ว แล้วเราไปไหนต่อเนี่ย อ๋อ ในที่สุดผมก็นึกออกแล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็คือความรู้นะครับ ความรู้นะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราต้องหาความรู้ไว้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงปิดเทอม เปิดเทอม หรือว่าช่วงหยุดยาวนะครับ คนเราก็ต้องมีความรู้ไว้นะครับผม ผมจะให้ส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งเลย ซึ่งในตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงของปิดเทอมนะ แล้วก็เปิดเทอมของมหาลัยก็จะอยู่วันที่หนึ่งสิงหานะครับ ช่วงนี้ผมหยุดยาว ยาวมาก เลยทำให้สมองฟุ้งซ่านอย่างเงี้ย เออ นะครับ เราไปถึงสมองห้องที่หกส่วนแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะก็เป็นส่วนที่ผมให้ความสำคัญน้อยที่สุดนะครับ จะพูดอย่างนั้นดีไหมเนี่ย รู้สึกผิดนะครับ นั่นก็คืองานนะครับ งานหลักๆของผมก็จะอยู่ที่ช่องของ YouTube นั่นเองนะครับ หรือเอาง่ายๆก็คือทำคลิปนะ แล้วทำไมถึงให้ความสำคัญน้อยนัก อันนี้ผมก็ไม่ทราบตัวเองเหมือนกันนะครับ มันขี้เกียจอะ โทษโทษโทษ โอเคครับผม หลังจากที่เราทำอันนี้เรียบร้อยนะครับ เราจะมาจัดอันดับนะครับ ความสำคัญนะครับของสมองนะครับ ที่ผมให้ไว้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือการนอน อันดับที่สองก็คือ ซี เอส จี โอ นะครับ อ่า การกินก็เป็นส่วนสำคัญนะ ผมให้เป็นอันดับสามนะครับ อืม ความรู้เป็นอันดับสี่นะครับ คนเราต้องมีความรู้นะ หาความรู้ใส่ตัวเยอะๆนะครับ อันดับที่ห้าผมขอให้เป็นความบันเทิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube โทรทัศน์ อ่า ฟังเพลง หรือว่าอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถือว่าเป็นความบันเทิง ส่วนอันดับที่หกนะครับ ก็จะเป็นการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งนานๆจะออกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อันดับที่เจ็ดนี่นานกว่านะครับ นั่นก็คืองาน ครับ เอาละ หลังจากที่เราแยกย่อยกันมาถึงขนาดนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงอันดับที่เจ็ดกันนะครับ เดี๋ยว สำหรับงานนะครับ ไม่รู้สิ ก็สำหรับคนอื่นนะครับ ที่เขาทำคอนเทนต์ลง YouTube นะครับ คุณก็จะเห็นนะครับ ว่าเขาจะบอกว่าผมลงคลิปทุกๆวันเสาร์นะ ผมลงคลิปทุกๆวันอังคารนะ ผมลงทุกวันจันทร์ ผมลงศุกร์เสาร์อาทิตย์ ผมลงนู่น ผมลงนี่ เดี๋ยวผมเขียนอะไรของผมเนี่ย แต่สำหรับผมนะครับ มันไม่นะครับ คือคอนเทนต์ของผมมันพูดง่ายๆนะครับ อิสระมากครับ นี่ เอา เอาอ่างนะ เอาอ่างสระอินะ มอง มองให้เหมือนที่ผมมองนะ ใช่ครับ มันเป็นอิสระมากนะครับ คือคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ย คือมันต้องใช้จิตวิญญาณครับผม เดี๋ยว ลืมครับคำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่มีสาระนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการคลิปที่มีสาระนะครับ โปรดปิดคลิปนี้แล้วไปดูคลิปของคนอื่นนะครับผม โอเคนะ ถ้าเกิดคุณยังอยู่ก็ถือว่าเราจะคุยกันต่อไปนะ โอเคครับผม หลังจากที่เราผ่านคำเตือนไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ เรื่องของงานนะครับ หลังจากที่มีการพูดถึงเจ็ดสิ่งนะครับ ที่ผมคิดในสมองไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงอันดับที่เจ็ดนะครับ นั่นก็คืองานนั่นเองนะครับ ซึ่งงานนะครับ ก่อนที่เราจะมีงานได้นะครับ เราก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยว ขอสสนะ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วซึ่งความคิดสร้างสรรค์นี้จะเกิดขึ้นได้นะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ นี่คือนาฬิกานะ มองให้เป็นนาฬิกานะ นี่นะครับ ก็จะเป็นเวลา ซึ่งเวลานะครับมันก็จะไม่จำกัดนะครับ Infinity นะครับ ซึ่ง Infinity นี้จะโยงไปถึงอะไรนะครับ ผมไม่รู้นะครับ แล้วไม่รู้เราจะเขียนทำไมนะครับ อ่า ใช่ครับผม ก่อนที่จะมีงานได้เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วความคิดสร้างสรรค์เกิดจากอะไรนะครับ มันเกิดจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในความคิดของผมนะ ไม่ว่าจะเป็นการกินความบันเทิงนะครับ หรือแม้แต่การออกกำลังกาย ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ สมมุติว่าผมกำลังนั่งกินไก่ทอด แล้วผมคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับไก่ได้ นั่นก็คือความคิดสร้างสรรค์ สมมุติว่าผมไปดูคลิปคลิปหนึ่ง แล้วผมเกิดความคิดสร้างสรรค์ นั่นก็ใช่ นี่ผมพูดถึงความบันเทิงนะ ตอนนี้ เอาเมาส์หาย เมาส์ เมาส์ โอเค เราเจอเมาส์เราแล้วนะครับ นี่เมาส์ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ สมมุติว่าผมไปดูคลิป ใช่ครับ ห้าห้าห้า มันเป็นคลิปตลกนะ จึ๊บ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  ปั๊บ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  แล้วผมดันไปเจอโฆษณาตรงนี้ ซึ่งทำให้ผมเกิดความคิดสร้างสรรค์ อันนั้นก็ใช่นะครับ การออกกำลังกายครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมวิ่งวิ่งอยู่ แล้วเกิดความคิดสร้างสรรค์ นั่นก็คือความคิดสร้างสรรค์ ทุกคนอาจจะงง ผมก็งง โอเคไหม ดังนั้นเราข้ามไปเลย ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะ เมื่อคุณมีกิจกรรม ผมเขียนว่ากิจนะ กิจกรรมนี้อาจจะเป็นกิจกรรมค่าย อ่า คุณธรรมจริยธรรม แล้วเมื่อคุณไปเข้าค่าย คุณอาจจะเกิดความคิดสร้างสรรค์ อันนั้นก็ใช่นะครับ แล้วผมจะพูดถึงทำไม ไม่รู้ครับผม หรือแม้แต่กระทั่งการนอนครับ พอนอนใช่ไหมครับ มันจะส่งผลให้คุณไปฝัน ใช่ครับ ความฝัน เดี๋ยว ฝัน อ่า ฝันนะครับ ซึ่งความฝันถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจำมันได้ และมันจะเป็นบ่อกเกิดแห่งความคิดสร้างสรรค์ นั่นก็ใช่นะครับ จึ๊บจึ๊บ อ่า ดังนั้นนะครับ ความคิดสร้างสรรค์จะไม่มีกรอบ แล้วเราใส่กรอบให้มันทำไมเนี่ย อ่า จึ๊บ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  กรอบได้ถูกลบไปแล้วนะครับ ลบแค่นี้พอ เพราะว่าผมขี้เกียจนะ ซึ่งความคิดสร้างสรรค์นะครับ เป็นสิ่งหลัก เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเผลอ โอเค ซึ่งความคิดสร้างสรรค์นะครับ เป็นปัจจัยหลักในการทำคอนเทนต์ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ที่ผมออกมานะครับ อาจจะออกมาอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละสองครั้ง หรือเดือนละครั้ง นั่นก็แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ครับผม ดังนั้นอย่าโทษผมนะ เวลาไม่มีคลิป ต้องโทษความคิดสร้างสรรค์ครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดอ่ะ มันไม่ใช่ประเด็นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันบ่ใช่นะครับ สิ่งที่ผมจะมาในวันนี้จริงๆนะครับ นั่นก็คือผมอยากมาวาดรูปเล่นในโปรแกรม Paint ซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่า เอ้ย นี่ตัวทนฟังอะไรมาตั้ง สิบห้า นาที นี่เองมาบ่นอะไรเนี่ย ผมมีคำเตือนไปแล้วนะครับ ว่าคลิปนี้ไร้สาระนะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับ คลิปนี้มันเกิดจากความว่างนะครับ วอแหวนนะ มองให้เป็นวอแหวน มันเกิดจากความว่างนะครับ บวกกับผมอยากเล่นโปรแกรม Paint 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 โอเคครับผม มันจึงเกิดมาเป็นคลิปนี้นะครับ ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากครับผม เดี๋ยวผมก็จะตัดจบแล้วนะ จึ๊บ อียะ จึ๊บ ก่อนที่ผมจะตัดจบนะครับ ผมจะทำเป้าหมายเดิมนะครับ นั่นก็คือการอยากวาดรูปเล่นนะครับ ดังนั้นเราจะวาดรูปหนึ่งรูปนะครับ ก่อน ก่อนจบแล้วกันนะ โดยที่รูปนี้นะเขาต้องมีคิ้ว อ่าฮ่าฮ่า เท่เท่ และดวงตากลมๆ และใบหน้าที่จริงใจ คิ้วต้อง เดี๋ยวเราพูดถึงคิ้วใช่ไหม คิ้วสองชั้น อันนี้เขาเรียกสองเส้น แล้วผมมาวาดอะไรตรงนี้เนี่ย โอเค ไม่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ขึ้นอยู่กับเวลานะครับ ก็คือไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ผมขอเวลาไปทำความคิดสร้างสรรค์ก่อนนะครับ บายจ้า ตัดจบดีกว่า แค่พิมพ์คำว่าจบมันก็จบแล้ว จบครับ